ครับซึ่งจริงๆแล้วทางกรมทรัพยากรทางทะเลและฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งได้ตระหนักและก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะในเรื่องการจัดการขยะในทะเลนะครับซึ่งขยะในทะเลเนี่ยปัจจุบันก็เป็นปัญหาโดยเฉพาะเป็นวาระแห่งชาติของ ประเทศเรานะครับในส่วนของขยะเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องเราเป็นพื้นที่ที่อยู่ปลายน้ำนะครับในพื้นที่ที่รับผิดชอบจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็มีกิจกรรมดีๆนะครับโดยได้จัดการพายเรือคายักเก็บขยะชายฝั่งนะครับเพื่อที่เป็นการจริงๆแล้วก็เป็นในจุดของการ ปลุกจิตสำนึกนะครับเพื่อให้ภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการในเรื่องการจัดการขยะในทะเลนะครับซึ่งวันนี้ก็ มีส่วนร่วมหลายๆภาคส่วนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาคการศึกษาภาครัฐซึ่งเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการ ในวันนี้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะร่วมกันจัดการขยะทะเลเพื่อให้มีการลดในการทิ้งแล้วก็มีการจัดการขยะขึ้นมาเพื่อจัดการคัดแยกแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะขยะ ทะเลเนี่ยซึ่งเป็นมีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลหายากไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศอะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อจะให้มีการได้ จัดการได้อย่างให้มีการยั่งยืนต่อไปครับ
นี่แหละครับต่อมาเชิญจ้ะรายงานตัวที่อาจารย์ปริญญาจ้ะ โอ้โหมันสวยงามมากนะครับท่านดูนะครับเก็บภาพแห่งความประทับใจไว้นะครับ
วันนี้ก็เป็นการ ร่วมกันนะครับของชุมชน นะครับตรง คลองเสาธง ตรงนี้คือคลองเสาธง นะครับโดยโรงเรียนนอกกะลาแล้วก็กลุ่มนักปั่นจักรยานสะพานบุญแล้วก็ธรรมศาสตร์ นะครับที่มาช่วยกันเก็บขยะในอ่าวไทย นะครับเป็นภาพที่น่าดีใจนะครับที่ผู้คนนะครับมาลงเรือช่วยเก็บขยะจากทะเลขยะนั้นเก็บอย่างไรไม่มีวันหมดครับ เก็บยังไงก็ไม่หมดเพราะยังมีคนทิ้งมาใหม่ การเก็บขยะของเราเนี่ย จึงไม่ได้เก็บขยะเพื่อเก็บขยะอย่างเดียว แต่เก็บขยะนะครับเพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนที่เขายังทิ้งขยะลงแม่น้ำและทะเลว่าหยุดทิ้งเถอะครับ ถ้าท่านไม่เลิกหยุดทิ้งพวกผมก็จะเก็บต่อไปนะครับเป็นการชวนให้เลิกทิ้งด้วยการเก็บให้ดูเป็นตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรามาช่วยกันนะครับทำให้ทะเลไทยของเรากลับมาใสสะอาดอีกครั้งหนึ่ง นี่คืออาหารของคนไทยทั้งประเทศ นะครับถ้ามีแต่ขยะพลาสติกแล้วกุ้งหอยปูปลามันจะมีมากมายได้อย่างไรก็ต้องเก็บขยะออกไปนะครับเพื่อให้อาหารทะเลของเรากลับคืนมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นภาพที่น่าดีใจมากนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมเก็บขยะนะคะพายเรือเก็บขยะ ร่วมกันกับพี่น้องเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติพี่น้องนักปั่นสะพานบุญแล้วก็เครือข่ายที่เราทำงานรณรงค์ในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องขยะนี่เป็นเรื่องสำคัญของโลกใบนี้ก็ว่าได้เราก็คิดว่าการที่เราลุกขึ้นมาช่วยกันนะคะเป็นคนเล็กๆที่ช่วยกันจัดการทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเองให้สะอาดปลอดภัยแล้วก็เรียบร้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทำแล้วก็ขยะในทะเลเนี่ยถ้าเรามาเดินดูก็จะเห็นภาพว่ามันเป็นขยะที่ส่งต่อกันมาจากทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ มาจากทางภาคเหนือก็มีดูจากฉลากดูจากบรรจุภัณฑ์จะเห็นว่ามันมาจากทั่วทุกพื้นที่เลย มารวมกันอยู่ที่ทะเลดังนั้นก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีส่วนในการที่ทำให้เกิดขยะเหล่านี้ด้วยเราก็เลยลุกขึ้นมาช่วยกันค่ะรณรงค์แล้วก็ให้ความสำคัญของการช่วยกันจัดการทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ ทำร่วมกันหลายๆกลุ่มคนนะคะทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนภาคประชาชนเด็กๆเยาวชนก็มาร่วมกันก็คือถือว่าเป็นการรณรงค์ให้เขาลุกขึ้นมาช่วยกันทำพื้นที่ของตัวเองให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ สิ่งที่ทำวันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ ทำให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนในสังคมลุกขึ้นมาทำเป็นต้นแบบเราคาดหวังว่าการสร้างตัวอย่างความสำเร็จการที่คนลุกขึ้นมาสร้างสิ่งดีๆอะค่ะเป็นตัวอย่างให้กับผู้คนในสังคมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ในสภาวะที่โลกมัน มีแต่ความเสื่อมโทรมเนาะแต่ว่ามันยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าของการที่จะจัดการดูแลทรัพยากรในชุมชนของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยค่ะเราก็จะช่วยกันสร้างตัวอย่างดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะแล้วก็ชวนเพื่อนๆให้ลุกขึ้นมาทำเป็นกิจกรรมที่สนุกด้วยคึกคักแล้วก็ได้เรียนรู้ได้งานได้เพื่อนและได้พัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ
ท่านเป็นเรือที่ว่า sit on top นะครับปลอดภัยแน่นอน เรือที่เป็น sit in นั่งข้างในนี่มีโอกาสจะติดอยู่ในเรือนะครับตอนนั้นเราอยู่บนเรือ sit on top เนี่ยนะ หาตาอากาศบางปู นะครับเรือปูจากสมุทรจีนแค่14 กิโล ดังนั้นช่วงบ่ายคือ 16 กิโลเมตรเป็นเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ให้เป็นตัววีให้มันห่างเท่ากัน นี่คือระยะที่ไม่เมื่อย นะครับแล้วการพายเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับความปลอดภัย